ค่ะ เดี๋ยวขอ หั่นพริกขี้หนูสวนเม็ดเล็กๆใส่เข้าไปนะคะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวขอ เติมมะนาวเนาะเติม เหยาะน้ำตาลไปนิดนึง ยำผักกาดกระป๋องใส่กุ้งแห้งเนาะแล้วก็จะมีข้าวต้มที่เป็น ข้าวกล้อง ข้าวกล้องข้าวหอมมะลิเป็นข้าวกล้องนะทุกคน สดร้อนๆนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ วันนี้เรามา ทานข้าวต้มกันนะคะทุกคนจ๋า ยำผักกาดกระป๋องก็ วันนี้ก็วันจันทร์แล้วนะคะทุกคนเนาะก็ เปิดบ้านตอนบ่ายสามนะคะ อืมพริกขี้หนูเม็ดเล็กๆเผ็ดมากทุกคน เติมมะนาวเนาะเติม เหยาะน้ำตาลไปนิดนึง จะได้หอมๆสดร้อนๆค่ะทุกคน คำใหญ่ๆไปค่ะหนึ่งสองสาม กล้องแดงทุกคน แล้วก็มีไข่เค็มกับหมูแดดเดียวนะคะ วันนี้นึกอยาก ค่ะเดี๋ยวขอ อืมพริกขี้หนูเม็ดเล็กๆเผ็ดมากทุกคน สดร้อนๆนะคะทุกคน วันนี้ก็วันจันทร์แล้วนะคะทุกคนเนาะก็ เปิดบ้านตอนบ่ายสามนะคะ สดร้อนๆนะคะทุกคน อืมพริกขี้หนูเม็ดเล็กๆเผ็ดมากทุกคน สดร้อนๆนะคะทุกคน ขอ ทานข้าวต้มให้หมดถ้วยก่อนนะคะขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบนะคะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวขอ สดร้อนๆนะคะทุกคน เติมมะนาวเนาะเติม เหยาะน้ำตาลไปนิดนึง จะได้หอมหอม สดร้อนๆค่ะทุกคน คำใหญ่ๆ ไปกันหนึ่งสองสาม ใส่หอมแดงนะทุกคนแล้วก็ ใส่พริกซอยๆ ชิมแล้วก็มีรสเปรี้ยวอยู่แล้วก็เลยไม่ได้สดร้อนๆนะคะทุกคน วันนี้ก็วันจันทร์แล้วนะคะทุกคนเนาะก็ เปิดบ้านตอนบ่ายสามนะคะ ใส่หอมแดงนะทุกคนแล้วก็ ใส่พริกซอยๆ ชิมแล้วก็มีรสเปรี้ยวอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ หั่นพริกขี้หนูสวนเม็ดเล็กๆใส่เข้าไปนะคะทุกคน ยำผักกาดกระป๋องก็ เติมมะนาวเนาะเติม เหยาะน้ำตาลไปนิดนึง ยำผักกาดกระป๋องก็ขอ ทานข้าวต้มให้หมดถ้วยก่อนนะคะขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบนะคะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สดร้อนๆนะคะทุกคน วันนี้ก็วันจันทร์แล้วนะคะทุกคนเนาะก็ เปิดบ้านตอนบ่ายสามนะคะ สดร้อนๆนะคะทุกคน อืมพริกขี้หนูเม็ดเล็กๆเผ็ดมากทุกคน